그럴 때가 있어.
엄청 맛있어요.
젓갈?
잠깐만. 어, 밥 같이 먹어. สวัสดีค่ะ พบกับช่องสะใภ้เกาหลี by Korea นะคะ ทุกคนคะจำวันที่เผาหน่อไม้ได้ไหม วันนั้นซอก็จะตัดแหนงหน่อไม้ยาวๆใช่ไหมคะ กลับมาแล้วก็เอามาเผาค่ะ เผาแล้วก็เสี้ยนต้ม แพ็คใส่ถุงเก็บไว้ในช่องฟรีซเอาไว้ซุปกินในช่วงที่ฤดูหน่อไม้มันไม่มีค่ะ เสร็จไปแล้วชุดหนึ่งนะคะ มันยังมีเหลืออีกชุดหนึ่งค่ะทุกคนนั่นก็คือชุดเดิมจากวันนั้นเลย เพียงแต่ว่าซอนอ่ะเอาไปไว้ในตู้เย็นนะคะ วันนี้ก็เลยว่างและอยากจะกินน้ำพริกกะปิค่ะ ก็เลยขนออกมาต้มหมดเลยทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวจะต้มเสร็จก็แบ่งไว้ให้แม่ไว้ทำอาหารด้วย แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไว้กินกับน้ำพริกกะปิ เอาไว้กินกับป่นแซ่บแซ่บทุกคน แหนงแบบยาวๆนั่นนะคะ แหนงหน่อไม้ยาวๆนะคะ ที่เก็บมามองด้วยตาเหมือนจะแก่เนาะทุกคน แต่ว่าเวลาเอามาต้มแล้วนะคะ มันอ่อน มันไม่แก่ค่ะ เพราะว่าหน่อไม้ที่เกาหลีนะคะ ก็จะมีความอ่อนนะคะ ไม่ค่อยแข็ง ไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อยแก่เนาะ เหมือนบ้านเรา ถ้าเป็นบ้านเราถ้าแหนงยาวๆแล้วก็แก่มากเลยใช่ไหมคะ แต่ที่เกาหลีก็คือยังอ่อนยังกินได้ค่ะทุกคน ต้มกินกับน้ำพริกนะ คืออร่อยมาก เดี๋ยวรอดูตอนซอแกะนะ ทุกคนคะ เวลาที่ซอหาเจ้ารวยไม่เจอนะคะ มีอยู่ที่เดียวค่ะ ที่เจ้ารวยไปนอนนะคะ หนึ่ง เล้าไก่ล้างกับสองบนหลังคาค่ะทุกคน นั่นก็คือนี่หลังคาเฮาส์ เดี๋ยวพาทุกคนขึ้นไปส่องดูนะคะ เฮาส์นี้เลยค่ะ ถ้ายืน อ่า ชะโงกดูนะคะ หาไม่เจอค่ะ ต้องเอามือถือนะคะ ใส่ขาตั้งกล้อง แล้วก็ยกขาตั้งกล้องขึ้นสุดมือเลยค่ะ แล้วก็แพนกล้องดูนะคะ แล้วก็จะเจอรวยๆอยู่ในกล้องของเราค่ะ เขาจะนอนอยู่บนหลังคานะคะ เป็นที่นอนที่แบบเป็นตะขึ้นไปนอนน้ำคืออย่างนี้ทุกคนแบบเป็นตะเย็นนะคะ ลูกค้าสั่งผักค่ะทุกคนก็คือผักแมงลักนะคะสามกรัมโหระพาสามกรัมแล้วก็สะระแหน่สองกรัมนะคะก็มีไม่เยอะค่ะทุกคนผักช่วงนี้มีนิดเดียวนะคะผักที่สวนพอได้ขายค่ะทุกคนพอบ่ได้อยู่ซื่อๆนะคะ
ยอดกำลังน่าทานเลยค่ะ ยอดแบบนี้มีดอกนิดนึงกำลังกำลังดีค่ะ ต้องมีดอกมาด้วยนิดนึงแบบนี้ แบบใช่เลย เมื่อกี้ซอตัดใบแมงลักใช่ไหมคะ อยากกินซุปหน่อไม้ค่ะ <laughs> บัดท่านี้ยายมาตัดอันนี้อยากกินก๋วยเตี๋ยว กินมันมาแล้วนึกถึงก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ อืมน่ารัก
หน่อไม้ต้มไว้ตั้งแต่ตอนช่วงสี่โมงเย็นค่ะทุกคนหน่อไม้เริ่มจืดแล้วค่ะซอก็จะพาทุกคนนะมาชิมค่ะการชิมหน่อไม้ต้มของเราว่ามันจืดแล้วหรือยังให้เรานะคะเลือกชิมหน่อที่ใหญ่ที่สุดค่ะอย่าไปชิมหน่อที่เล็กที่สุดนะคะเพราะว่าหน่อเล็กยังไงก็จืดอยู่แล้วแหละให้เราไปชิมหน่อใหญ่ๆค่ะนี่ซอก็ชิมกับแม่นะคะแม่แบบชอบมากนะพ่อปู่แม่ย่าเนี่ยชอบหมดการต้มหน่อไม้แบบนี้นะคะมันอร่อยค่ะอร่อยอร่อยมันหอมดีอะค่ะต้มจากเตาฟืนเตาไฟแบบนี้ค่ะปกติแม่ย่าจะปอกเปลือกนะคะแล้วก็ไปต้มค่ะรสชาติของหน่อไม้มันมันจะหายไปกับน้ำต้มค่ะทุกคนถ้าเราต้มทั้งเปลือกอะรสชาติมันจะดีกว่า
어, 저 뚜껑 닫고.
ตอนนี้ก็จืดแล้วนะคะแม่บอกว่าให้เอาฟืนออกสักด้นนึงค่ะก็คือเอาออกหมดเลยนะฟืนด้นใหญ่ๆแล้วก็ปิดฝาอบไว้แบบนี้ตอนเช้าค่อยมาล้างกันค่ะ
오케이, 됐어.
저거 하나 줘.
어, 내비려.
타는데.
됐어. 오, 맛있다.
แปดโมงเช้าวันอังคารถึงจะนานจะผ่านมา ตอนนั้นที่เธอรำราพูดว่าเธอจะไป จ้องมองเข็มนาฬิกา ช่วงเวลาครั้งสุดท้าย ตอนนั้นเสียใจเท่าไรก็ยังคงไม่ลืม ไม่มีอะไรนะทุกคนแค่ร้องเพลงเฉยๆค่ะ แบบอยากร้องเฉยๆ ร้องซื่อๆค่ะทุกคน และตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาแปดโมงเช้าวันอังคารจริงๆค่ะ ปอกหน่อไม้กันกับครอบครัวค่ะทุกคน ปอกไปกินไปค่ะ
그런 소리 좀 그만 좀 하자.
그럴 때가 있어. 힘이 없을 때가 봄이라 그 래.
숨이 숨 이 차서 못 댕긴다.
봄이라서 그래. 구십구 세까지.
장어를 맛있어?
ไม่มีค่ะชิหรอ
음.
แล้วก็ได้ผักนะคะ ไปกินกับน้ำพริกนะคะ ก็จะมียอดผักบุ้งแก้วค่ะ ผักบุ้งแก้วกำลังจะโตนะคะ ต้นกำลังอ่อนๆค่ะนี่ผักบุ้งแก้ว แล้วก็มีถั่วลันเตา มีผักสลัด แล้วก็มีอันนี้นะทุกคนค่ะ ยอดมะระค่ะ หอมมากเลยเนี่ย เดี๋ยวเราเอาไปกินกับน้ำพริกกันนะทุกคน น้ำพริกกะปิแซ่บๆ กินกับหน่อไม้ต้มค่ะ
아, 음료수 얻어 먹으려고.
ทุกคนเมื่อก่อนนะซอทำน้ำพริกกะปินะคะ ไม่เค็มก็จืดไม่ปลาแรมปลาแรมนะคะ ก็จะแปลกๆค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ทำน้ำพริกกะปิเป็นแล้วนะคะ ซอนะก็จะตำพริกกระเทียมแล้วก็กะปินะคะ จะใส่ลงไปแค่ช้อนเดียวก่อนค่ะ ตำให้มันเข้ากันเลยนะคะ น้ำพริกกะปิอ่ะเน้นพริกนะคะ พริกสดนะต้องหอมๆค่ะทุกคน แล้วก็เน้นอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นน้ำมะนาวนะคะ มะนาวต้องใส่เยอะมากเลยค่ะ และซอก็จะใส่มะเขือพวงลงไปด้วยนะคะ มะเขือพวงใส่ลงไปแล้วอร่อยมากค่ะทุกคน ซอใส่มะนาวสองลูกเลยนะทุกคนค่ะ และหลังจากนี้นะคะก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ แค่นี้เองเราก็จะได้น้ำพริกกะปินะคะ อร่อยอร่อยกลมกล่อมไว้กินกับ อืม กลืนน้ำลายเลยค่ะ ไว้กินกับพวกหน่อไม้ต้มของเราในวันนี้นะคะ แล้วก็จะใส่ท็อปปิ้งเข้าไปอีก นั่นก็คือมะเขือพวงหอมแดง แล้วก็พริกสดนะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคน
น้ำพริกกะปิอร่อยอร่อยใส่มะเขือพวงเยอะๆนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวซอจะมาชิมให้ทุกคนดูนะคะ นี่หน่อไม้ค่ะทุกคน ปาด หอมมาก แล้วก็ใส่น้ำพริกกะปิกับมะเขือพวงค่ะ อืมอร่อยที่สุดในโลกค่ะทุกคน อร่อยมากเลย เดี๋ยวเราไปทอดปลาแล้วก็ลวกผักกันนะคะทุกคน แล้วก็ไปกินข้าวพร้อมกันค่ะ มา
ซอก็จะลวกพวกผักบุ้งก่อนนะคะ ผักที่ไม่ขมลวกก่อน ส่วนผักอันไหนขมอย่างเช่นยอดมะระนะคะ ก็จะลวกเป็นอันดับสุดท้ายค่ะ แล้วก็มาน็อกน้ำเย็นค่ะ น้ำก๊อกที่เกาหลีนะ จะมีความเย็นมากเลยทุกคน เหมือนน้ำที่เราอ่ะเอากรอกใส่ขวดแล้วไปแช่เย็นนะคะ น้ำก๊อกบ้านเขาจะเย็นแบบนั้นเลยนะคะ
อันนี้คือเด็ดมาก
젓국
엄청 맛있어요.
젓갈?
젓갈. 젓갈 아니에요, 엄마. 음, 새우.
ไปกินข้าวพร้อมกันค่ะทุกคน น้ำพริกกะปิ หน่อไม้ต้มผักลวกปลาทอดนะจ๊ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ มีน้องๆเพื่อนๆนะคะ ที่อาศัยอยู่ประเทศเกาหลีถามกันเข้ามาว่า ข้าวเจ้าเนี่ย ข้าวสวย ของเกาหลีนะคะ เวลาที่ซื้อซื้อมาหุงเนี่ย ทำไมมันถึงแข็งนะคะ ไม่ไม่นุ่มไม่เหนียวไม่อ่อนแบบอร่อยอ่ะ เหมือนที่ร้านอาหารเลยนะคะ ซอมีเคล็ดลับมาบอกนะคะ ที่ร้านอาหารเขาจะมีการแช่ข้าวก่อนนะ แช่ข้าวให้อ่อนก่อน แล้วค่อยนำมาหุงค่ะ แล้วเขาก็จะได้แบบ แล้วมันก็จะได้ข้าวแบบเหนียวนุ่มอร่อยค่ะ ลองไปทำตามดูนะ
뭐 줄까? 뭐 마실 거 줄까?
ข้าวสวยร้อนๆค่ะ แล้วก็
เอ็นเค 세종병원.
นี่ค่ะปลาเราก็ใส่ปลาไปก่อนนะคะ อ่ะน้ำยอด
일단 가.
พี่โก้ พี่โก้หนูระวังร้อนนะ ค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อปลาไปนะคะ ส่วนผักบุ้งลวกค่ะ แล้วก็ถั่วลันเตาลวกค่ะ ยอดมะระลวกค่ะ
어, 어, 어떻게 먹어요?
หน่อไม้ลวกค่ะ นี่ราดน้ำจิ้มค่ะ นี่น้ำพริกกะปิลงไป
남, 남, 남친 미, 남.
อ่ะ อ่ะ อืม อืม
음, 여기
อืม
이거 어떻게 먹어? 그냥 다 먹어?
네, 다 먹어.
맛있네.
음.
맛있어?
음,
새우젓.
이거 엄청 맛있어.
음, 먹었어.
음. อันนี้อร่อย 이 거 맛 있 어?
소 스 맛 있 네.
맛있어?
음, 뭐가 맵지?
이거.
아,
양주.
음, 달다.
아, 어.
달지?
응.
음. 어, 밥 같이 먹어. 음, 진짜.
진짜? 음, 맛있네.
<laughs> 계속 먹어요, 맛있네.
음,
처음 깜짝이야, 맞아?
음, 어,
음.
소스는 진짜 맛있어.
음,
음.
มีตัวนี้หน่อย
음. 음?
음, 달아.
แล้วเขาใส่พริกด้วย อืม เออฉัน
엄마, 엄마 이거야, 이거야, 엄마.
이거
이거?
이따 반찬 같이 해.
<laughs> 응.
음.